สวัสดีคนที่ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับผม สวัสดีคนที่ไม่ได้ล้างน้ำแปรงฟันนะครับวันนี้ เอายาวไปครับผมวันนี้อยู่กับปลาส้มนะครับผม เอาสามมายืมนะถือว่าเอาเครื่องนั่ง
คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำ คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรง และผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามรี
ต้นหอมสุกนะครับผม แม่วันนี้เจอกันที่ตลาดนัดกุดชุมนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมดีเจต้นหอมตุงบ็อกเซอร์ขาดดากนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดกุดชุมนะครับผม วันว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำวันนี้ก็อยู่กับช่วง คือวันนี้เราจะไปลั่นกันที่ในตลาดนะครับผมแบบว่าเราจะไปจัดดีเจแบบว่าอะไรนะแบบซื้อปลาหมึกซื้อลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้กินข้าวนะ แต่ไปซื้อแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะไปแบบดีเจนะครับผมแบบดีเจต้นหำตุงนะครับผมก็ไปเจอกันที่ในตลาดก่อนจะเข้าไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ก่อนนะครับผมไปเจอกันในตลาดเลยครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะผม สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้าในตลาดนัดกุดชุมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมดีเจต้นอำตุงครับผม แม่น้องๆก็น่ารักเลยทีเดียว ยาวกันไปนะครับผมกับบ็อกเซอร์ขาดด่างนะครับผมวันนี้ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดกุดชุมนะครับผม วันนี้เรามาในแบบคสชนะครับคืนความสุขและรอยยิ้มให้เพื่อประชาชนทุกคนนะครับผม
สัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับ
เราไปเจอกันในตลาดด้วยนะครับผมตอนนี้รถเยอะมากเลยแม่น้องน่ารักเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้แม่ยิ้มให้ช่างต้นด้วย อย่าไปกับดีเจต้นนะครับผมวันนี้ ขอบคุณนะครับผมถ้าใครมาไม่ลืมแวะเวียนถุงเท้าดีๆนะครับผมใส่แล้วกันหนาวได้นะครับผมบอกไว้เลยคู่ละกี่บาทนะครับ20 บาทนะครับผมถุงเท้าคู่ละ20 บาทนะครับผม แม่วันนี้ดีเจต้นต้องไปแล้วนะครับผม แม่จังหวะนี้เจอกับไส้กรอกลูกละบาทนะครับผม แม่ถ้าใครมากุดชุมต้องได้ชิมนะครับผม วันนี้ดีเจต้นพามาชิวๆที่ตลาดนัดกุดชุมแม่ ไส้กรอกเท่าไหร่นะครับไส้กรอก ลูกละ1 บาทนะครับผม มีเงินแค่บาทเดียวนะเดินตลาดก็ได้กินไส้กรอกแล้วทุกคน หันมาข้างนี้ก็จะเป็นขนมนะครับผม ก็ วันนี้ดีเจต้นแบบว่ามาเดินตลาดชิวๆนะครับงบ20 บาทนะครับผมงบ20 บาทนะครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมดีเจต้นนะครับ กับช่วงโควิดนะครับผม ให้ทุกคนให้ความร่วมมือนะครับผมช่วงนี้โควิดนะครับผม นะครับแม่ก็บอกว่าไข้ขึ้นนะครับจังต้นไข้ขึ้นหนักเลยครับ แม่น้องๆก็น่ารักเลยทีเดียวครับถือถุงอะไรมาเอ่ย แม่ว่าจะพาทุกคนไปเดินตลาดนะครับผม เงินจะเบิดนะครับผมร้านเสื้อผ้าขายราคาถูกนะครับผมแอลกอฮอล์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทนะครับผมอยากให้น้องๆอย่ากินนะครับผม
เขาล้างท้องดีมา
ล้างท้องรับฆ่าโควิดฆ่าเชื้อโควิดด้วยแอลกอฮอล์ผมฆ่าเชื้อโควิดด้วยแอลกอฮอล์ครับผมให้ทุกคนฆ่าเชื้อนะครับผม หลังจากที่เราฆ่าเชื้อโควิดกันเราก็ไม่มีเชื้อแล้วเราจะเข้าไปเดินตลาดข้างในเลยนะครับผม ลอตเตอรี่มาแล้วครับผมลอตเตอรี่มาแล้วครับผม6 ล้านมาแล้วครับผม สวัสดีคนที่ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับผม สวัสดีคนที่ไม่ได้ล้างน้ำแปรงฟันนะครับวันนี้ ก็อยู่ผมดีเจต้นลอตเตอรี่ราคาถูกๆ6 ล้านครับ6 ล้าน เอาละครับต่อกันเลยครับเดินข้างในครับผม ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวช่างต้นจะพาไปดูครับวันนี้อยู่กับดีเจต้น FR หันตุงนะครับผมบ็อกเซอร์ขาดดาก อย่าลืม3 เมตรนะครับผมอย่าลืม3 เมตรนะครับผมช่วงนี้โควิดนะครับผม3 เมตรนะครับผม ยาวไปครับผมยาวไปครับผมวันนี้ มาตลาดนัดทุกคืนกันทีเดียวครับผมวันนี้ รองเท้าแม่100 เดียวมีเงิน100 เดียวไล่รองเท้ากลับบ้านนะครับผม กระเป๋า50 บาทนะมีเงิน50 บาทได้กระเป๋ากลับบ้านนะครับผมแบบว่าไม่มีอะไรมากมาย สวัสดีครับ วันนี้ดีเจต้นมาตลาดนัดกุดชุมแม่คนเยอะเลยทีเดียวนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดกุดชุมแม่คนเยอะเลยทีเดียว แม่ต้องดูเคสแล้วครับผมช่างต้นยังไม่มีเคสเลยนะเนี่ย เคสรักษาสมองอะครับผม แม่น้องๆเขาน่ารักเลยทีเดียวนะครับผม คนเยอะนะครับผมอย่าลืม3 เมตรนะครับช่วงนี้โควิดนะครับผม ยาวไปครับผมยาวไปครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมดีเจต้นนะครับผมบ็อกเซอร์ขาดดักนะครับผม ยาวไปครับผมยาวไปครับผม ยาฆ่าหนูราคาถูกนะผมยาฆ่าหนูราคาถูกนะครับผม ถ้าผมใครสนใจซื้อได้เลยนะครับผม วันนี้ตลาดนัดกุดชุมเราคึกคืนเลยทีเดียวนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีคนที่ไม่อาบน้ำแล้วมาตลาดนะผม อย่างเช่นดีเจต้นนะครับผม วิทยุคุณภาพดีราคาถูกต้องตลาดกุดชุมร้านนี้เท่านั้นนะครับผม สนใจวิทยุราคาถูกได้เลยนะครับผม <laughs> บอกเลยว่ามีเงิน10 บาทได้หมอนกลับบ้านนะครับผม มีเงิน10 บาทมาตลาดกุดชุมได้หมอนกลับบ้านนะหมอน10 บาทนะครับผมแบบซื้อไปฝากแฟนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผม ยาวไปครับทุกคนยาวไปวันนี้ อย่าลืมเสื้อในนะครับผมให้แฟนด้วยนะครับผม เสื้อในนะครับผมเสื้อในราคาถูกกางเกงในราคาถูกนะครับผมตลาดนัดกุดชุมนะครับผม ยาวกันไปนะครับผมดีเจตอนนี้หิวน้ำมากเลย ยาวไปครับผมวันนี้ก็อยู่กับดีเจต้นนะครับผม แม่น้องๆเขาน่ารักเลยทีเดียวนะครับผม แม่เขายิ้มให้ช่างต้นด้วยนะครับผม ยาวไปนะครับผมวันนี้เสื้อผ้าราคาถูกที่ตลาดนัดกุดชุมนะครับผม สนใจเครื่องสำอางต้องร้านนี้เท่านั้นครับตลาดนัดกุดชุมนะครับผมแม่ วันนี้ก็อยู่ผมดีเจต้นนะไม่มีอะไรมากมายสวัสดีคนที่ยังไม่ได้อาบน้ำมาตลาดนะครับผม ยาวไปครับผมยาวไป ต้องตลาดนัดกุดชุมเท่านั้นร้านนี้นะครับผมใครมาต้องแวะนะครับผมร้านแว่นตาสวยๆนะครับผม นี่เลย เราจะมารีวิวแว่นตาให้ดูนะครับผม
ใช่ละ โอ้ยฮัลโหลซันเหรอ
เดี๋ยวไปกับแว่นตาตลาดนัดกุดชุมร้านนี้เลยนะครับผมร้านเดียวนะครับผมราคาถูกแว่นตาดีนะครับสวยใส่แล้วแบบว่าสาวๆแบบต้องจ้องขอเฟซอะไรอย่างเงี้ยผม มีเลือกหลายแบบนะครับผมแว่นตามีเลือกหลายแบบนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สำหรับใครที่มาตลาดนัดกุดชุมก็มาเลือกมาแวะได้นะครับผม ร้านนี้เลยครับผม แว่นตาก็จะประมาณนี้เลยครับผม สวัสดียายที่มาซื้อกับข้าวไปกิน เที่ยงนะครับผม สวัสดีน้องๆที่กำลังยิ้มให้ดีเจต้นอยู่นะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดกุดชุมนะครับผม สวัสดีร้านปลาหมึกที่ราคาถูกกินแล้วอิ่มนะครับผม สวัสดีร้านขายผักที่ขายแล้วก็ขายแต่ผักนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผม สวัสดีร้านขายปลาที่ขายแต่ปลานะครับผมขอบคุณครับผม เอายาวกันไปร้านขายอะไรเอ่ย อาจารย์มาวันนี้อยู่ผมดีเจต้นนะผมมาไม่มีอะไรมากมายครับผมวันนี้อยู่กับตลาดนัดกุดชุมนะครับผม ยาวไปครับผมยาวไปครับผม สวัสดีคนอกหักแล้วก็มาเดินตลาดเล่นนะครับวันนี้ สวัสดีคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับผม สวัสดีคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ สวัสดีคนที่สามารถให้ผมยืมเงินได้นะครับผม แม่คนเยอะเลยทีเดียวจังหวะนี้ นะครับผมขายยำนะครับวันนี้ยำราคาถูกนะครับผมยำราคาถูก ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวแฟนใครยังไม่ได้กินข้าวซื้อไปฝากแฟนได้ครับยำราคาถูก แซ่บครับกินแล้วแฟนรักแฟนหลงครับ กินแล้วหุ่นดีกินแล้วผิวสวยต้องยำร้านนี้เท่านั้นครับตลาดนัดกุดชุม ก่อนกลับสงสัยจะได้ยำฟรีซะแล้วครับแบบนี้ <laughs> ยาวกันไปครับไปกันไปครับผม ยาวกันไปกับตลาดนัดกุดชุมนะครับผม สวัสดีคนที่อาบน้ำไม่ได้จากอากาศที่หนาวจัด สวัสดีคนที่ยังคิดถึงแฟนในอากาศหนาวนะครับผม ถ้ายังไม่มีใครกอดผ้าห่มหนาๆร้านไหนวะไม่มีครับแถวนี้ครับมีแต่ปลาเข็งครับปลาเข็งตัวละถูกๆราคาถูกนะครับผม กบครับผมกบครับกบกบกบ ใครยังไม่เคยกินกบต้องร้านนี้นะครับน้องๆสองคนนะครับน่ารักน่ารักครับผม เอายาวไปครับผมวันนี้อยู่กับปลาส้มนะครับผม ตลาดนัดกุดชุมแม่งต้องปลาส้มร้านนี้นะครับผมแต่ว่าดีเจต้นเบ้าไม่ค่อยชัดนะครับผมแบบดีเจต้นแบบเป็นคนแบบเหนื่อยๆเล็กน้อยนะครับผม ปลาส้มกินแล้วหุ่นดีนะครับผมปลาส้มกินแล้วส้มนะครับผมถ้าปลาเป็นส้มก็คงจะเป็นปลาหวานนะครับผมยาวไปครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมดีเจต้นยาวๆไปชิวๆนะครับผมแบบว่าสวัสดีน้องๆที่ยังไม่มีแฟนนะครับผม สวัสดีคนที่ติดหนี้ธกส สวัสดีคนที่ติดหนี้อะไรนะครับผมสวัสดีคนที่ยังเซ้งดอกธกสอยู่นะครับผมแม่ยายๆขำเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่าผมก็ติดเหมือนกันนะครับผมแม่ไปกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวไปครับผมวันนี้ตลาดนัดกุดชุมนะครับผมแต่น้องๆก็น่ารัก สวัสดีน้องสาวนะผมแบบน่ารักเลยทีเดียวครับผมแม่น้องเขายิ้มเหมือน191อยู่ไม่ไกลนะน้องเขาบอกครับผม
ฮัลโหลเนี่ย
ฮัลโหล แม่น้องๆก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับผมชื่ออะไรครับผมแม่น้องก็ไม่พูดด้วยนะครับผมเหมือนแบบว่าอะไรเขินจังต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม มีน้องๆอีกแล้วครับสองคน น้องก็น่ารักมากเลยนะครับผมแบบว่าแบบยิ้มนะครับผมแบบ ช่วงนี้โควิดนะครับผมแบบว่าก็อยากให้ทุกคนห่างกัน3 เซนนะครับผม ตลาดน้อยกุดชุมเราปลอดภัยมาตรการดีนะครับผมใครอยากมาเดินมาเดินได้นะครับผมมีตังค์10 บาทแต่ก็เดินได้นะครับผมไปซื้อลูกชิ้นได้นะครับผม10 บาทน่ะ บ็อกเซอร์ขาดดักตัวละ20ถูกๆเองครับผม ดูสิครับน้องๆก็น่ารักมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็แบบว่าอยู่กับดีเจต้นนะผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมชอบก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ครับผม ก็แบบว่าสำหรับช่วงโควิดก็ ไม่มีอะไรอยากจะบอกนะผมแต่ว่าน้องๆก็น่ารักมากเลยนะผม แม่มีคนยิ้มให้ดีเจต้นนะครับผมวันนี้ อย่าลืมนะผมอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมตรวจไข้นะแม่น้องๆก็ยิ้มนะผมตัวน้องๆนี่ครับผมน้องๆ ชื่อน้อง
Don't stay awake for too long, don't
นะครับวันนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อพรนะครับผมน้องกับน้องพรนะครับผมวันนี้ดีเจต้นก็
Make a cup of coffee
รู้สึกเขินเล็กน้อยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้น้องกับน้องพรด้วยนะครับผมก็อาจจะเป็นแฟนช่างต้นในอนาคตได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมก็แบบว่าต้องรอขนาดไหนน้องๆก็คือเข้าถึงจะหยุดแล้วก็พูดด้วยขนาดนี้ครับผม วันนี้ดีเจต้นเนี่ยเราไปแล้วลาไปก่อนแล้วครับทุกคนไม่มีอะไรมากมายครับบ๊ายบายครับผม ช่างต้นครับ คือแบบว่าวันนี้ช่างต้นก็จะเปิดตัวนะครับผม เปิดตัวคนที่แบบว่ารักษาความปลอดภัยของตลาดกุดชุมนะผมแบบว่าต้องยิงนะครับต้องยิงหัวผมแบบว่าอย่าลืมเจลล้างมือด้วยนะครับผมอย่าลืมเจลล้างมือด้วยนะครับผม คือแบบว่าตอนนี้เขินมากเลยครับผมไม่ใช่น้องๆครับผมดีเจเขินมากเลยครับตอนนี้ อย่าลืมวัดไข้นะครับผม3 เซนนะครับห่างกัน3 เซนนะครับผม ครับผมห่างกัน3 เซนนะครับรักษาความปลอดภัยความสะอาดนะครับผมใครที่ยังไม่อาบน้ำก็อาบน้ำด้วยนะครับผม แม่มีคนมองช่างต้นเยอะเลยครับผมตอนนี้เราก็ประชาสัมพันธ์นะครับผมแบบว่าช่างต้นก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับวันนี้หอมแดงกระเทียมพริกห้างร้านตรงข้ามได้เลยนะครับผม คือแบบดีเจต้นก็หล่อครับผมไม่มีอะไรมากมายต้องหล่อขนาดไหนน้องๆถึงจะยิ้มให้นะครับผมดีเจต้นก็ยังไม่ได้วัดไข้เลยวันนี้อยากจะวัดนะครับผม อยากจะวัดความรู้สึกว่าน้องๆเขารู้สึกยังไงที่ดีเจต้นมายืนอยู่นี่นะครับผมก็ <laughs> คุณแม่เขายืนมองแล้วครับผม ดีเจเขินนะครับผมดีเจเขินแล้วอย่าลืมรักษาระยะห่าง3 เซนนะครับผมอย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับผม3 เซนนะครับผม อย่าลืมอาบน้ำเช้ากลางวันเย็นนะครับผม นะครับวันนี้ผมก็แบบเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลความปลอดภัยของตลาดนัดกุดชุมนะครับผม <laughs> ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมวันนี้
Your head. I get you up and going out of bed. Do, do, do,
จะมีพระเอกเล่นที่แบบหล่อๆครับผมเป็นดีเจต้นหล่อๆครับผม พระจีตาไข่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ฟังกดเข้าไปฟังได้เลยนะครับผมเพลงแนวอกหักอกหักนะ
อยากกลับไปเป็นคือเก่าตอนที่เฮายังฮักกันใหม่ๆปั้นข้าวจี่ยังท่าใคร ก็บ่มีไผใส่ใจทอเจ้าเลย Don't stay awake for too long, don't go to bed.
แล้วจะทำมายืมนะตัวเอา
I make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long, don't
แอดมิน มานี่ครับแอดมิน
go to bed. I make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed. Do, do, do,
ฝากผลงานเพลงเขาจีตาไก่กับตลาดนัดกุดชุมนะครับผมวันนี้
I make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed. Don't stay away for too long.
ฝากร้านเสื้อผ้าแม่เท่าด้วยนะครับผม